โครงการนี้เป็นโครงการการช่วยเหลือครอบครัวนะคะที่มีเด็กทารกหรือมีเด็กเล็กที่มีผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะภายใต้การนำของท่านดร.ชัยอนันต์สุทธิกุลนะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กทารกและก็เด็กเล็กนะคะ ในโครงการนี้เนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดก็มี 154 คน ก่อนหน้านี้เราก็รับลงทะเบียนนะคะเมื่อลงทะเบียนได้รายชื่อมาคณะกรรมการในการช่วยเหลือ ก็มากลั่นกรองนะคะแล้วก็ได้ออกมาเป็น 154 คน ที่ได้ช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ก็เป็นมูลค่า 1,000 บาทต่อครอบครัว ครอบครัวหมายถึงสมมุติมีลูกฝาแฝดแล้วก็ได้ 2,000 คือเราเน้นว่าเด็ก 1 คนต่อ 1,000 บาท เราก็จะทำเป็นคูปองนะคะแล้วคุณสามารถเอาคูปองไปซื้อนมจากห้างของเราได้ประสานกับห้างโลตัสจะได้ตรงความต้องการนะคะว่า ลูกของเรากินนมอะไรเราก็ไปซื้อนมอันนั้นโดยใช้คูปองมูลค่าที่ไม่เกินมูลค่าที่คุณได้ไปคือ 1,000 บาท ขอขอบคุณนายกสโมสรไลออนภูเก็ตนะคะท่านได้มาร่วมกิจกรรมนี้กับเราโดยท่านมามอบนมผง 50 คนนะคะซึ่งได้คนละ 250 บาท วันนี้ท่านก็ได้มาร่วมกิจกรรมนี้กับเราด้วยผลตอบรับก็คือผู้ปกครองก็มีความยินดีและก็มีความสุขที่เรายัง คิดถึง เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ชาวบ้านก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เคยทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะก็ยังดูแลทุกๆกลุ่มทุกๆชมรมไม่ว่าเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุหรือผู้พิการเราก็ยังดูแลเหมือนเดิมค่ะ